ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ในหลวงทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ทีเดียวก็หมดเลยนะมันจะฟิต
แล้ว จะถวายแล้ว ไม่รู้เรื่อง
หมวกจะหลุด คุณยินก็บ้างเหรอ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
ควรนั่งลงครับรบกวนนั่งลงครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนั่งลงก่อนนั่งลงครับ ชื่นชมพระบารมี
ทรงพระเจริญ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 
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
นี่ครับที่มีรับสั่งให้ถาม อุ้ยตรงพระเจริญ
ท่านรับสั่งให้ไปถาม
ท่านรับสั่งให้ไปถามว่า โอ้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ มีชายนะคะเขาวิ่งเข้ามานะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์ก็ทรงให้ทหารนะคะ ไปถามนะคะว่าเขามีความเดือดร้อนอะไรนะคะ ที่จะให้พระองค์ช่วยเหลือนี่คือเป็นเหตุการณ์จริงนะคะ แบบวิ่งเข้ามาหาพระองค์เลยนะคะ พระองค์ก็ทรงห่วงใยนะคะว่าเขามีเรื่องอะไรที่อยากจะถวายฎีกาพระองค์หรือเปล่านะคะ โอ้ยแบบเป็นเรื่องนี่เรื่องจริงผ่านจอเลยนะคะ คือวิ่งเข้ามาพระองค์ห่วงใยมากนะเพคะ
โอ้วิ่งเร็วมากเลยนะ
ยืนดู
พระองค์ยืนดูอยู่นะเพคะ โอ้ยแบบ
เป็นยังไง
เกิดอะไรขึ้นทำไมวิ่งมานะคะทำไมประชาชนอย่างเงี้ยนะคะ
ท่านบอกให้กลับไปอีกรอบนึงนะ
ท่านบอกให้กลับไปถามเลย
ใช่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 
สมเด็จไปแล้วสมเด็จไปแล้วพระ
เนี่ย
ทรงพระเจร
ราชินีไปิ
โอ้ย
ญ
อ๋อทรงพระเจริญทรงห่วงใยทรงห่วงใยประชาชนมากเลยคะไปถามเลยนะคะว่าเขาเป็นอะไรทำไมถึงวิ่งเข้ามา
ทรงพระเจริญ ญ
เหตุการณ์มีอะไรหรือเปล่าทรงพระเจริญเพคะโอ้
ทรงพระเจริญ
โอ้อยากจะพูดคุยกับเขาเลยนะคะโอ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะนี่เป็นแบบโอ้แปลก
อุ้ยน้ำตาไหล
คือนี่มันเป็นเรื่องจริงเลยนะคะ โอ้เกิดอะไรขึ้นตกใจมาก
เธอบริสุทธิ์เธอไม่เป็นอะไร
ค่ะพี่ โอ้สุดยอดมาก
เขาดีอยู่ดีๆเขาเป็นอะไรน่ะเขามีอะไร
ใช่
เขามีอะไรเขามีเรื่องอะไร
อยู่ดีๆเขาวิ่งเข้าไปเขาต้องมีอะไร
ใช่
โอ้โห พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะทรงไปถามเขานะคะว่าเขาเป็นอะไรมีเรื่องอะไรที่อยากจะให้พระองค์ช่วยนะคะพระองค์หยุดยืนเลยนะคะหยุดยืนไม่เสด็จไปเลยนะคะโอ้นี่เป็นเรื่องจริงเลยนะคะ
อันนี้เป็นคำสั่งพระเจ้าอยู่หัวให้ท่านเสด็จไปเลยนะ
นี่ค่ะ
เออ
คะ
พระองค์แบบว่า
ให้ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปถามนะคะ
ทรงพระเจร
โอ้โห
ญ
โอ้โหสุดยอดมากคือเขาโอ้โหให้ไปถามนะคะนี่ตกทราบไหมโอ้โห ตกใจมากนี่มันเป็นเรื่องจริงนะคะทุกคนนี่เป็นเรื่องจริงนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ยอมเสด็จพระราชดำเนินต่อเลยนะคะ
สมเด็จพระนางเจ้าอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ่า
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นสั่นไปหมดเลยนี่เรื่องจริงนะคะนี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้สมเด็จพระนางเจ้าเห็นไหมคะเห็นพระโกศสี
แล้วในหลวงไม่ไปไหนเลยนะ
นี่สมเด็จพระนางเจ้าคุยกับพระองค์
ม่วงไหมคะ โอ้
คุยกับประชาชนคนนั้นเลย
คุยกับประชาชนคนที่วิ่งเข้าคือพ
คุยแบบใกล้ชิดเลยค่ะเนี่ย
อดีว่าตอนที่วิ่งเข้ามาดิฉันก็ไม่กล้าจับภาพนะคะกลัวจะแพร่ภาพไม่ได้แต่ว่านี่พระองค์ให้แบบว่าอยู่เลยนะคะนี่เรื่องจริงนะคะรายงาน
พระมหากรุณาธิคุณ
โอ้พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะนี่เป็นเรื่องจริงมากเลยนะคะโอ้ไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะนี่พระนางเจ้าก็สมเด็จนะคะเสด็จกลับแล้วนะคะโอ้ทรงพระเจริญไหมคะ
พระเจริญ
ทรงพระเจริ
ทรงพระเจริญ
ญ
ทรงห่วงใยประชาชนนะคะ
ญ
คือเขามีอะไรเพื่อที่จะได้มาทูล
เด็ดวิ่งอ่ะ
สมเด็จวิ่ง
ทรงพระเจริญ
มาทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเขามีเรื่องอะไร
ทรงพระเจริญ
ถึงจะวิ่งเข้าหาพระองค์แสดงว่าเขาทุกข์มากถึงต้องมาวิ่งรายงานนะคะพระองค์ไม่ได้
เป็นพระราชินีที่แข็งแกร่งดุจทหารกล้ามากทรงพระเจริ
ละเลย โอ้ท่านเป็นราชองครักษ์นะคะมาถวายรายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ญ
ท่านเมตตามากเลยนะ
เมตตามากเนี่ยนะคะ
ท่านไม่ได้ปล่อยผ่านเลยนะ
ไม่ได้ปล่อยผ่านเลยนะคะพระราชินีนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะทหารเห็นไหมคะ ส่งถวายรายงานนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ๋อ อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้ย
ท่านเป็นห่วงประชาชน
ซาบซึ้งอ่ะท่านห่วงประชาชนมากเลยอ่ะ โอ้ยด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ทรงพระเจริญ
ขอเดชะ
ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
โอ้เป็น ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ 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 โอ้ยน้ำตาจะไหล ทรงห่วงใยประชาชน ปิติมากไม่ทรงปล่อยผ่านเลย
แล้ววิ่งอย่างไวเลยเนอะแล้ววิ่งไวมากเลยแบบ
เมื่อกี้นะคะ ก็คือว่ามีคนตอนที่พระองค์เสด็จอะค่ะมีประชาชนวิ่งวิ่งเข้าไปหาพระองค์วิ่งเร็วมาก แล้วก็มีราชองครักษ์อะก็คือวิ่งจับตัวไว้ทัน พระองค์ก็เลย มีรับสั่งให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ ได้ไปไต่ถามเขาว่าเขามีความเดือดร้อนมีอะไรที่อยากจะ ถวายฎีกาพระองค์ไหมนะคะ พระองค์ทรงยืนแบบ นี่เป็น10ยืนรอนะคะ เกือบ10 นาทีด้วยกันนะคะ แล้วพอพระราชินีท่านได้ไป ทรงพระเจริญ พระราชินีท่านได้ไปถามแล้วก็กลับมารายงานนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะได้มี ได้สรุปนะคะว่าเขาต้องการให้พระองค์ช่วยอะไรก็คงมีรายงานจากสำนักพระราชวังต่อไปอะค่ะนี่จากประชาชนคือวิ่งตอนวิ่งดิฉันก็ไม่กล้าถ่ายเพราะว่ามันรู้สึกว่าเพราะแบบ ไม่กล้าถ่ายเพราะตอนที่กลับไปดูคลิปก็ได้นะคะดิฉันไม่กล้าเพราะว่ามันเป็นภาพที่ไม่สวยนะคะเพราะว่า คือตำรวจเขาแบบแล้วท่านก็แบบหยุดให้ถามมาท่านใส่ใจประชาชนมากนะคะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
ไม่ได้กลัวเลยเนาะ
ท่านไม่ได้กลัวอะไรเลยนะคะ ท่านให้ไปถามเลยว่าเขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงวิ่งนะคะ